จุดเน้นที่ 2 การส่งเสริมการอ่าน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทางโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ การคัดกรองด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกคน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถออกแบบการสอนหรือบริการที่ตอบสนองความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่มีโครงการ กิจกรรม แนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่ปรากฏในแผนปฏิบัติการ โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียนที่ส่งเสริมพัฒนาด้านการอ่านการเขียน ดังนี้ 1. การสร้างนิสัยการอ่าน โดยการสนับสนุนให้นักเรียนอ่านหนังสือที่เหมาะสมกับวัย 2. จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันการอ่าน การจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการจัดห้องเรียนให้มีมุมการอ่าน หรือมุมค้นคว้าข้อมูล ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะการอ่านได้อย่างต่อเนื่อง มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการอ่านและเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่มีการนิเทศภายใน ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อส่งเสริมการแก้ไขปัญหาด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน และเพื่อให้คำแนะนำในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบการอ่านออกเสียง ผ่านเกณฑ์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 70 ผลการทดสอบการอ่านรู้เรื่อง ผ่านเกณฑ์ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 60 และผลการทดสอบการเขียน ผ่านเกณฑ์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 80 โดยใช้เครื่องมือประเมินการอ่านและการเขียนที่สำนักงานเขตจัดทำขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานตามจุดเน้นที่ 2 การส่งเสริมการอ่าน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขอขอบคุณค่ะ